เตาไม่ใช้แก๊สเตรียมส่งลูกค้าชุดใหญ่อีกจำนวน 7 เตานะครับผมก็เดี๋ยวพามาดูนะครับว่าลูกค้าได้สั่งทำรุ่นอะไรมาบ้างนะครับผม ก็เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น รุ่นจิ๋วนะครับรุ่นจิ๋วลูกค้าสั่งเพิ่มตะแกรงรองหม้อทำเองนะครับตัวนี้ราคารวมส่งอยู่ที่ 2,700 บาทนะครับผมไม่มีค่าส่งแล้วนะครับอุปกรณ์ที่จะได้นะครับก็ครบชุดพร้อมใช้งานเลยนะครับอะแดปเตอร์นะครับพัดลมนะครับ กาวอุดช่องพัดลมเกียงทำความสะอาดแล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ ก็จะได้ครบเซตพร้อมใช้งานทันทีนะครับ ก็เป็นเตารุ่นจิ๋วนะครับที่ออกแบบมาใหม่ ก็จะได้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ การทำสีหรือว่าการเก็บรอยเชื่อมต่างๆนะครับเนียนกริบเลยนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นจิ๋วนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตะแกรง วางหม้อ แบบสำเร็จรูปนะครับทั่วไปนะครับก็เป็นตะแกรงที่วางกับเตาแก๊สนะครับแบบนี้ก็นำมาใส่กับหัวเตา6นิ้วตัวนี้ได้เลยนะครับตัวนี้เป็นเตารุ่น6นิ้วนะครับ ตัวนี้ราคา 2,500 รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับความแตกต่างก็คือตะแกรง รองหม้อนะครับ ที่ได้เพิ่มความแข็งแรงมานั่นเองนะครับ ถัดมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นรุ่น 3,000 นะครับรวมค่าจัดส่ง200 บาทนะครับตัวนี้ก็เป็นขนาดหน้าเตา8นิ้วนะครับผม หุ้มฉนวนกันความร้อนด้านข้างอย่างดีนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีกระบอกน้ำมันนะครับครบชุดพร้อมใช้งานอีกเช่นกันนะครับ ก็ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่น10นิ้วนะครับลูกค้าจะนำเตาตัวนี้ไปทำการ นึ่งเห็ดนะครับผม ตัวนี้นะครับก็ราคา 4,200 นะครับรวมค่าจัดส่ง300ก็เป็น 4,500 นะครับ นี่เลยนะครับก็ขนาดหน้าเตา10นิ้วนะครับ ฝักบัวด้านในเตานะครับใหญ่นะครับเห็นไหมครับ ฝักบัวที่ลมออกนะครับก็ขนาด4นิ้วเลยนะครับผม ดูความแตกต่างนะครับ แล้วก็รุ่นถัดมานะครับตัวนี้ตัวท็อปเลย ลูกค้าสั่งทำเป็นพิเศษนะครับ จะมีฝาปิดนะครับ ตะแกรงรองหม้อแบบเตาแก๊สนะครับ วางได้ตั้งแต่หม้อเล็กนะครับ ถึงหม้อเบอร์ 80 นะครับ ตัวนี้ฐานตั้งหม้อนะครับ 40 เซนติเมตร ตัวเหล็ก นิ้วครึ่งหนา 3 มิลนะครับ ลูกค้าก็สั่งทำพิเศษเข้ามานะครับ ด้านข้างนะครับ ก็ห่อหุ้มฉนวนกันความร้อนอย่างดีนะครับ ผนังนอกเตานะครับ ก็หุ้มสังกะสีกันลมอย่างดีนะครับ เห็นไหมครับ ตัวฝักบัวในเตานะครับ ก็ขนาด 4 นิ้วนะครับ รุ่นนี้ ลูกค้าสั่งทำเป็นพิเศษนะครับ ตัวนี้ก็ออกแบบมาใหม่นะครับ เป็นกระบอกน้ำมันแบบนี้นะครับ คือยึดตายตัวเลย ลูกค้าอยากได้ ไปใช้งานแบบพื้นที่กระชับนะครับ ไม่เกะกะนะก็อุปกรณ์ครบชุดใช้งานทันทีนะครับ นี่เลยนะครับ ก็โดยรวมนะครับ ความแตกต่างของเตานะครับ หลายๆท่านถามมาว่าทำไม เตาราคาแตกต่างกันนะครับนี่ความแตกต่างนะครับก็คือ ความใหญ่ของตัวเตานะครับ มันใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ บางท่านไปดูที่อื่นมาบอกราคาถูกกว่านะครับ มันถูกกว่าเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวเตามันเล็กกว่านะครับ มันก็จะใหญ่ไปเรื่อยๆ แบบนี้ตามราคานะครับ ตามราคาของเหล็กเลย ก็ถ้าใครสั่งทำนะครับ ก็จะได้เตาสวยๆครบเซตไว้ใช้งานได้ทันทีเลยนะครับผมสั่งทำมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ